สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับก้าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะ ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ มาดูปรับท้ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆหมากค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตัวปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูเรดาร์หาดใหญ่ค่ะ ตัวปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และก็ปัตตานีค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานีที่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเหล็กว่าจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนกระจายค่ะ แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ได้ แปดสิบแปดจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองค่ะ โดยมีฝนหนักหลายพื้นที่และก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ มาดูกันเป็นรายจังหวัดค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดอ่าประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ่าชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ปัตตานี สงขลา และก็ปัตตานีค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปค่ะ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า อ่า สอง เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จัง อ่า อ่าวไทยตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะ เป็นลมแปรปรวนค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า อ่า สอง เมตรค่ะ แล้วก็ให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการหมายสภาวะอากาศ อ่า เจ็ดวันข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ แต่ก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ มาดูประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ฉบับที่หก มีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะ อ่าวไทยตอนบนและก็ทะเลอันดามันตอนบนค่ะ ประกอบกับมีร่องมรสุมค่อนข้างแรงค่ะ พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะ ทำให้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ จะมีฝนหนักอ่าบางแห่ง ส่วนบริเวณจังหวัดอ่าชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และก็ปัตตานีค่ะ จะมีฝนหนักมากบางแห่งค่ะ ก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ปริมาณฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และก็ดินโคลนถล่มค่ะ บริเวณอ่าพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ ในส่วนของอ่าพี่น้องชาวเรือค่ะอ่าตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปค่ะ จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน